อ่าพี่ป้อมครับ
ชาร์จแบตกันดิ
อ่าพี่เติมน้ำมันให้วัตถุโบราณได้เลยพี่ลำเนี้ย อันนี้ใช่ไหมฮะอ๋อเนี่ยเองที่เขาเรียกกันว่าวัตถุโบราณนะพี่นะ ใช่ใช่ไหมพี่ป้อมครับ
อันนี้มันราคามันแพงมาก
ราคามันแพงมากนะฮะอ๋อ
น้อยคนที่จะมี
อ๋อต้องอ๋อ
ตอนนี้ก็ดูแล้วก็
ครับ
จะเหลือลำเดียวในประเทศไทย
ใช่ไหมครับ
ครับผมแต่เดี๋ยวผมว่าภาพปิดไปก่อนครับ
อ๋อ โอ้อันนี้ต้องอนุรักษ์เลยนะพี่เนาะ
อ่าฮะ
อ่าเอาเอาผ้าปิดเอาผ้าห่มนิดนึงเดี๋ยวเขาหนาวนะพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวแมงวันตอม
อ่าเดี๋ยวแมงวันตอมอ๋อ <laughs> ดูแลให้ดีนะพี่นะอ่าครับผมครับ
เดี๋ยวฝุ่นลง
<laughs>
ปลูกข้าวเพิ่มเลย
แหมวันนี้ฮอ
เออผักกะเพรา
เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อืม
ไม่ต้องไปถ่ายท้ายรถผมนะ
อ้าววันนี้มีแขกผู้ใหญ่มาเยี่ยมครับพี่บูลนะครับพี่บูล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โน่นโน่นหลังรถผมโน่น
โอ้โหนี่พี่นะครับพี่นะแฟนเยอะครับ
เฮ้ย
เขาบอกให้ไปดูหลังรถเดี๋ยวไปเจอพี่พี่วิชัยยิงกระต่ายอีกพอดีกัน โอ้โห ดูครับพี่น้อง นี่นี่เขาเรียกวัตถุสมัยใหม่ครับ
บ้านบ้าบ้าบ้า
เลี้ยงเป็นตับอือหือตั้งแต่บักเอฟไปถึงบักอิงเลย ดูครับดูครับนี่ครับรถของพี่นะแล้วก็ฮอนะครับ
เต็มเลย
โอ้โห เยอะแยะเยอะแยะ เยอะแยะ
เอานี่วันนี้
เป็นไรครับตัวนี้
อ่าแต่งตัวครับแต่งตัวบิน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 